สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะ ซุปถั่วแปบเนาะ ใส่เห็ด มันปูนะคะแล้วก็ปลาซาบะ ไก่ทอดของเด็กๆผักสดนะวันนี้นะคะมีกระเจี๊ยบเนาะ มีมะระด้วยกับข้าวเหนียว ติ๊บใหญ่ มากินด้วยกันเลยค่ะ เปิดเลยเปิดเลยนะคะข้าวเหนียวร้อนๆ จัมโบ้ โมนา ไม่ได้ยิน <laughs> กินไปคุยไปนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครัวต่างแดนเด้อจ้าพี่น้องนี่ อันนี้นึกอยากกินมากๆเลย ได้ถั่วเปิบมาเนาะ จะบอกจริงๆแล้วก็ตำคล้ายๆกับโขกมะเขือเนาะซุปมะเขือนะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็น ถั่วแปบเห็ดดำ เห็ดมันปู โอ้จี๊ดขึ้นหัวตั้งแต่คำแรก สุดแซ่บพี่น้อง แล้วเห็ดเขาก็จะออกมันๆเนาะกรอบๆ หวานน้ำ มะขามเปียกนะคะ แกะเนื้อปลาเนาะ จริงๆแล้วเวลาตำอย่างนี้ใส่ปลาลงไปด้วยก็ได้นะคะ แต่วันนี้ยายจ๋าไม่ใส่นะ อาหารบ้านเฮา คั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมตำ น้ำปลาร้า ข้าวเหนียวร้อนๆ มะระขมๆเป็นยานะคะ เผ็ด สะใจ น้ำพริกครึ่งพริกครึ่งครก บ่เผ็ดบ่แซ่บเด้อ แบบนี้นะ ถ้ามี ผัก แพรวเนาะฮะแล้วก็ ถั่วพูบ้านเฮา โอ้ยสมอยากสมอยากแซ่บอีหลี ติดใจ ไก่ทอดเด็กๆแก้เผ็ดนะ เราไม่ค่อยกินเท่าไหร่เนาะ เนื้อปลาซาบะก็ร้อนๆเลยนะคะ เห็ดมันปูนี่อร่อยจริงๆ ใส่ซุปก็อร่อยนะคะ ลาบก็อร่อย แซ่บนัวถึงปลาร้า เผ็ด นำ หอม หอมเห็ดนะคะ สองมือกินข้าวสองมือ เผ็ด แต่อร่อย บอกเลยจี๊ดน้ำมูกไหลแล้ว โอ้ยกินฮอดซุปถั่วบ้านเฮาอย่างนี้เลยค่ะ ยิ่งถ้ามี หอยขมลวกแกะใส่ อย่างเงี้ย เห็ดเป็นชิ้นๆนะคะเห็ด กระเจี๊ยบเขียวนะคะยายจ๋าชอบกินดิบเนาะ อ่อนๆเลยนะคะ วันนี้อากาศ สารพัดนะ ทั้งฝนตก แดดออกลมแรงมากนะคะ เมื่อกี้นี้ น้ำแข็งลงด้วยเนาะ ลูกเห็บนะคะ จะลงไม่เยอะ โอ้ยเผ็ดมาก ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อย <laughs> มะระนะเม็ดกำลังดีนะเนี่ยไม่ทันแก่มากเป็นยานะคะ ถ้าเป็นเม็ดเหลือง กินเยอะจะไม่ดีจะเป็นยาถ่ายนะเนาะมะระเราก็เป็นยาระบายอยู่แล้วนะคะ อาหารสมุนไพร แต่ถ้าเผ็ดอย่างนี้พริกก็สมุนไพรนะคะแต่ถ้ากินเยอะไปก็ตาลายอย่างนี้แล้วพี่น้อง สองไม้สองมือเด้อ กำลังแซ่บเผ็ดหลาย โอ้ย แซ่บ ทดลองนะคะ ถึงน้ำปลา คล้ายกับซุปมะเขือเนาะ โอ้โห เห็ดดอกใหญ่ๆ ข้าวก็ร้อนเผ็ดก็เผ็ด โอเคเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวไปกินต่อหลังบ้านเดี๋ยวจะยาวไปนะคะแซ่บอีหลี เผ็ดเผ็ดฆ่าเชื้อนะคะช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันเนาะอากาศกำลังจะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะอย่ามั่นใจนะคะอากาศแบบนี้เราจะป่วยง่ายเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะเดี๋ยวจะมากินต่อจ้าสวัสดีค่ะ